สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เข้าป่าหาเห็ดกันอีกแล้ว วันนี้มีแดดนะคะ แล้วก็เมื่อวานฝนตกทั้งวัน แต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งไม่ตก Sasi ก็เลยรีบมาเก็บวันนี้มาเก็บอีกรอบหนึ่งเพราะมันมีแดด เห็ดน้ำหมากดอกนี้เล็กมากเลยค่ะ นี่ ดอกเล็กๆอย่างเงี้ย Sasi ชอบค่ะ เพราะว่ามันมันใหม่ด้วยแล้วก็เห็นไหมคะ ไม่มีน้องหอยทากมาแทะเลย วันนี้เราจะขอเน้นดอกเล็กๆนะคะ วันนี้จะเอาไปทำให้นี่ด้วยแอนน้ำพริก โอ้ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ ตรงนี้เป็นชุดเลยอะ่ะ ด้านนู้นอีก โอ้โห ดอกใหญ่ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า Sasi จะเอาดอกใหญ่หรือเปล่าอ่ะ เพราะอยากได้ดอกเล็กๆ ไปทำไอ้นี่น้ำจิ้ม น้ำพริก โอ้ย ใหญ่ สวยด้วย โอ้ ได้อยู่ มาดูดอกนี้กันจะได้เรื่องไหมแหมเอาดอกนี้ได้ค่ะ เอานี่ทิ้งไปเลย เพราะ Sasi จะเอาแบบพวกใบมันอะ เดี๋ยววันนี้เอาใบไป ไปเผาไปปิ้ง แล้วก็ทำน้ำพริก ขาเริ่มเลย เดี๋ยวจะลองผ่าให้ดูนะ อุ๊ย เจอเห็ดผึ้ง ดอกนี้ก็งามค่ะ ดอกเท่านี้กำลังกินเลยนะคะ นี่ไง อุ๊ย ไม้ทิ่มแขน เราไม่ต้องเอาไปเยอะ เอาแบบสั้นๆ โห ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน สวยด้วย เห็นไหมคะ ดอกนี้ใหญ่มากเลยอะ คำดูก่อนว่าข้างล่างมันเสียไหม ไม่เสียนะ แต่ไม่แน่ใจ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เสีย ขอเก็บดอกนี้ โอ้โห เท่าฝ่ามือเลย นั่นเอาอย่างนี้ จะดูขามันด้วย โอ้โห โอ้โห สวยมาก น้องทาก โห เยี่ยม ดอกนี้ไม่เอานะคะ ดูมันจะ เห็ดน้ำหมากสีนี้ก็กินอร่อยนะคะ คล้ายๆกัน สีจะออกเหมือนไข่ อุ้ย อันนี้ดูเหมือนจะมันเสีย ไม่เอา เอาดอกนี้ อันนี้ขาเสีย เจอเห็ดผึ้งอีกแล้ว นี่สองดอกเลย ตัดเลย เสียงเครื่องบินดังมากเลย ลุ้นดอกนี้ เออ อย่างเงี้ย ชอบอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยชอบอย่างเงี้ย เหมือนไข่เลย ได้ไหมเนี่ย โอ้ เสียอีกนั่นแหละ โอ้ดิ โอ้ เสียหมดเลย รุ่นดอกนี้กัน นี่ ดอกนี้ได้ อันนี้เห็ดผึ้งอยู่กันเป็นทีมเลยค่ะ เนี่ย ไม่ได้ แฟนพูดอะไรก็ไม่รู้ เปิดกล้อง อุ้ยหลุดหลุดหลุด ดอกนี้ นี่อะอย่างเงี้ย สีชอบอย่างงี้ ชอบมากเลยมัน มันอ่อนแล้วก็ กินอร่อยด้วย เห็ดน้ำหมากดอกนี้สวย เบ้อเร่อเลยค่ะ โอ้โห เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้เก็บเลย โอ้โห น้องทากมีอยู่หน่อย โอ้โห ขาสะอาดด้วย นี่อีกดอกหนึ่งตัดไปเลยนะคะ เพราะว่าที่ถ้าไม่ทำตอนนี้เลย มันเอาตัวหอยทากกลับไปด้วยนะมันจะทำให้นี่ที่ที่สวนมีตัวหอยทากด้วย งามมาก